ต่อไปนี่จะเป็นกำเมืองล้วนๆ ยืมรถมา ยืมกล้องมา ยืมสตังค์มาพร้อม
หมอมีแหงมาตัวเก่าเลย
<laughs> ป่าบงเปียงนี่สิ่งที่ผมอยากไปมาประมาณ100 ปีก่อนแล้ว ตอนนี้
ไอ้เขาเกินแล้วเหรอ
เอาอย่า
เป็นวันที่ตื่นเจ้ามาก กำลังเตรียมครัว ได้วันเดียว แล้วก็จะปากันออกบัดเดี๋ยวนี้ฝนตกซิซิซิเนี่ยปากันขับรถ ออกไปนะครับ ตอนเนี้ยเอิ้นหายายกำ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทาง กันไป ที่จุดรวมพลก่อนนะครับขับไปสักกำฝนตกน้อยๆบ่น้อยตัวใด น้องแมนนะครับมารอสักกำแต่ว่าเกือกมันจุ่มขอไปเปลี่ยนเกือกกำ
ชื่อที่เป็นยังไงชื่อที่เป็นยังไง
รุ่นพี่ผมมาแล้ว
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว3 วันนะครับรอกันมา มากำตั้มเดียว
หลังจากนั้นนะครับเราก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเราที่ได้มาใหม่ที่ยืมมาจากร้านนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าเชียงใหม่เขาต้องเปลี่ยนเป็นภาษาเชียงใหม่นะ
ว่ามา
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
หลังจากนั้นเรามุ่งหน้าไปตังแม่สวยนะครับ เพื่อที่จะขับไปถึงเชียงใหม่นะครับเราโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาแซงหน้าแซงหลังแซงหน้าแซงหลังไป สักกำเราก็จะไปถึง
ตอนนี้เราก็มาพักรถกันที่ปั๊มแม่สวยนะครับปั๊มปตท ดูน้องๆกำลังเช็คของกันอยู่นะครับ
ชีวิตเรามีแต่ดอยครับพี่เคนโจ
ล่าสุดติดดอยไหม
ติดดอยปอติดดินแหม
นี่
ตอนนี้เรากำลังพักกินข้าวตอนนะครับ ซึ่งข้าวตอนร้านนี้ถือว่าล้ำ ใจได้ก็เลยเซลแม่กาไปให้กำ
เกาเหลาปลาค่ะ
มีปลาด้วย
เหลา
อันนั้นปลายังครับ
ปลาคังเจ้า
ตัวผู้ตัวแม่ เอา
หลังจากเขากินข้าวกินอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเช็ครถให้กำว่ามันจะรุดก่อนเนี่ย แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำท่าตั้งกล้องนะครับ แล้วเราก็ขับรถวนวนวนนะครับปีกมาหำกำ เหมือนกับแบบตั้งกล้องแอบถ่าย แล้วหาจะบอกนี่ยัง
หลังจากขับมา สักพักหนึ่งรู้สึกว่าตูดช้าสมัยวัยรุ่นเขาอะครับเนาะ
ครับ
เต็มเดียวเขาเท่าแล้วไง เขาเริ่มเท่าแล้วเขาแบบโอ้โหบ่ไหวเฮ้ยนะ จะไปดื่มน้ำปัสสาวะกันนะครับ แล้วก็ขับรถไปต่อแหมประมาณ 2 ชั่วโมงถึงวะนะครับ
สะพานอะไรอย่างสักอย่างของเชียงใหม่งามงามนะครับ ผมนี่ชอบขนาดเลย ตั้งซื่อขึ้นดอยตอนนี้เร่งเครื่องเต็มที่ครับ ขึ้นดอย ป่าไม้งามขนาดแล้วก็ปะปะหมู่เดียวกัน
ตอนนี้เรากำลังถึงน้ำตกแม่ปานนะครับ จะเข้าไปสู่ ป่าบงเปียงนะครับ จะขึ้นไปทางนี้นะครับ แหมประมาณ 8 กิโลก็จะถึงแล้วครับ ผู้นำแต่มาจ้าไปหน่อย ตะกี้การขึ้นดอย ความรู้สึกจะได้ครับตะกี้
ไม่ไหวพี่รถมันหนืดครับ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นดอยแหมรอบหนึ่งแหม8 กิโลเมตรสุดท้ายเรากำลังจะ ข้ามโลกไปถึงที่ป่าบงเปียงนะครับ ป่าบงเปียง งามแตะ ป่าบงเปียงนะครับเป็นสถานที่ปลูกนาขั้นบันได ข้อมูลหลังจากนี้ก็ไปหาฟังกันเอาเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับบ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ แดดลมลมตกฟ้าอาทิตย์ป่อยเสี้ยง แล้วก็ข้าวแลงของเราก็มาแล้วมาจ้าไปหน่อย ตอนนี้ได้กินก็ไข่ทอดตะอั้นนะครับ เพราะว่าร้านปิดหมดแล้ว
ฮะ
บรรยากาศการกินข้าวเมื่อคืนก็ม่วนงันสันเล้า หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารหมู่กันสักพักเราก็ได้แยกย้ายกันเข้าเต็นท์นอน ครับ ฝันดีสำหรับวันแรก เจ้านี้อากาศสดใส ฝนตกปรอยๆ น้ำย้อยตี้นา กาแฟตอนเจ้านี่เป็นอะหยังตี้สดชื่น เพิ่มพลังให้กับชีวิตได้ดีขนาดนักเลยนะครับ ส่วนผมก็ต้องกินข้าวตลอด เป็นคนที่ลุกเจ้าแล้วต้องกินข้าวต่ออ้าน กินข้าวกินข้าวกินข้าวอย่างเดียว และแล้วการเดินทางของเราก็ต้องไปต่อนะครับ เริ่มเก็บครัว อันนี้ก็จูงลูกนะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะออกไปสู่เมืองคองนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เป็นล้ำขนาดเนอะ ป่าบงเปียงเป็นนาขั้นบันไดครับ มีทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็ ลมเย็นตลอดทั้งปี ที่พัก ราคากันเอง คนกันเอง บรรยากาศดีเหมาะกับการพักผ่อนขนาดเลยครับ น้องมิวก็เหมือนจะเป็นตะคริวก็ว่าจะได้บ่ฮู้ ผมก็เลยลงไปเล่นเหียกำ หลังจากนั้นเราก็มาซื้อเสบียงกันสักหน่อยครับ ด้วยการซื้อจิ๊นหมูเนี่ย เราจะไปปิ้งกัน
ปีเอาสามจั่นสันคอได้ครับ เอารวมกันครับ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปโบกรถจ้วยเปื้อนนะครับ แบบว่าคือกำลังใจนะครับ หลังจากที่เราขับรถมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่ง มันเป็นอะหยังที่แสงจะหมดแล้วนะครับ ก็เลยทำการกางเต็นท์กันอย่างเร่งด่วน แล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายอะหยังนักสักเท่าใด การที่ได้ออกมาพบปะกับน้องๆ มากินข้าว มากางเต็นท์กันเมื่อคืนนะครับ เป็นอะหยังที่เป็นค่ำคืนที่ดี แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ได้อู้กัน ได้หัวเราะไปด้วยกัน เป็นอะหยังที่มีความสุขมากๆ ตอนเจ๊าที่เมืองคองนะครับ เป็นอะหยังที่สดชื่นที่สุด หันต้งหันนา งาม มักจะมีนักท่องเที่ยวตั้งแต่วัยรุ่นถึงคนใหญ่นะครับ มาแอ่ว มาเล่นน้ำ มาใช้ชีวิต มาเห็นวิถีชีวิต และออกมาค้นหาในสิ่งที่บางเตื้อเราก็เซาะบ่ปะในเมืองกรุงหรือเมืองใหญ่นะครับ ได้ใช้เวลาเป็นของตัวเอง ได้ปะเปื้อนใหม่ ได้ปะสังคมใหม่ๆ ได้ปะรอยยิ้ม ชาร์จแบตให้ชีวิต ความสุขก็เหมือนกำแพง ถ้าเฮาเยียะหื้อกำแพงมันน้อยลงมากแค่ไหน เฮาก็จะมีความสุขได้ง่ายมากขึ้นเต้าอั้น